ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Hero's Destiny นะครับวันนี้จะมาสรุปอัปเดตกันนะครับ หายกันไปโคตรนานเลยสำหรับ map นี้นะครับเขาได้อัปเดตล่าสุดมาในวันที่ 23 ธันวาคมนะครับก็จริงๆพี่อัดคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าลืมตัดนะครับ แล้วก็ไฟล์มันเสียไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าพี่ไปสแกนไวรัสแล้วอยู่มันก็ทำให้คลิปพี่เล่นไม่ได้นะครับก็เลยต้องมาอัดกันใหม่เนาะช่างมันนะครับ วันนี้จะมาสรุปอัปเดตให้ฟังกันนะครับมีอะไรกันบ้างเนาะอย่างแรกนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า game pass ยังลดอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อวันที่ 3 ธันวาจนถึงตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าลดอยู่หรือเปล่านะเขาทำการปรับให้ลดราคา game pass ทั้งหมด 30% แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองไปดูดูเอาเนาะ แล้วก็ตอนนี้มี stat คูณ 5 กลับมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ <laughs> อย่างที่บอกเลยเพราะพี่ไม่มั่นใจจริงๆอันนี้ขออภัยนะครับ อันนี้เลย แล้วก็จะเป็นคลาสใหม่นะครับเพิ่มคลาสใหม่เข้ามาก็คือ Limitless ที่พี่ใช้อยู่นั่นเองนะครับ จะเป็นคลาสที่เป็น unique เนาะก็คือหายากนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ rebirth เนี่ยมีโอกาสได้น้อยมากนั่นเองเนาะอันนี้พี่สุ่มมาได้แล้วนะครับขี้เกียจสุ่มใหม่เนาะ ขั้นมันจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ถ้าเสียงพี่แปลกๆก็ขออภัยนะครับ เป็นภูมิแพ้เนาะเสียงก็เลยแปลกๆนะครับ <laughs> ช่างมันนะครับ แล้วก็จะมีบอสใหม่เข้ามาเนาะบอสตัวนี้จะเป็นบอสที่โคตรโหดนะครับโหดจากบอสไอ้ที่มันมาล่าสุด100,000เท่าเนาะก็คือบอสตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ เราจะเห็นได้ว่าเลือดมันโคตรเวอร์นะครับ ไม่เคยเห็นเลือดเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ก็คือ มันเกินหลักที่จะโชว์ไปได้แล้วนะครับ มันก็เลยทำการ ติดเหมือน feel เหมือนติดลบนะครับ เลือดติดลบอะไรอย่างนี้เนาะก็แต่ถ้าใคร rebirth สูงๆก็น่าจะฆ่าได้อยู่นะครับนี่เลย สำหรับเรื่องบอสใหม่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี Super Rebirth Leaderboard นะครับใครที่ Rebirth เยอะๆนะครับ Super Rebirth คืออะไรขออธิบายก่อนละกันนะครับ Super Rebirth คือการที่เรา Rebirth ครบขั้น 100 แล้วนะครับนี่ ขั้น 100 ของเรานะครับ ก็คือไอ้ตรงที่เป็น วงเล็บมันจะมีก่อนวงเล็บนะครับ มันจะมี Rebirth ปกติเนาะอันนี้วงเล็บคือเป็น Super Rebirth ขั้น 3 นะครับ แต่มันจะมี Rebirth ที่เป็นขั้น1ถึง100 อยู่นะครับพอเราครบ Rebirth ครบ 100 ครั้งนะครับRebirth ครบ 100 ครั้ง น่าจะ 100 ครั้ง หรือเปล่าหรือว่าพันวะพี่จำไม่ได้แล้วตายหาแล้วขออภัยนะครับ ไม่ 100 ก็ 1,000 นะครับน่าจะ 100 น่าจะ 100 นะ โอ้พี่ขออภัยนะครับ ก็พอเรา rebirth ครบแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเป็นกด Super Rebirth ได้อีกนะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ มันมีคนเขา ไล่ตีคนอื่นอยู่นะช่างมันนะครับ <laughs> นี่เลยมันก็จะกลายเป็น Super Rebirth แล้วก็จะอยู่ในวงเล็บนี้เท่านั้นนะครับ Super Rebirth ทำอะไรได้นะครับ จะทำให้ตัวเลขคูณของเราหลังจากที่ Super Rebirth แล้วแล้วก็ Rebirth อีกขั้นหนึ่งเนี่ยก็จะคูณเพิ่มแบบมหาศาลนั่นเองนะครับ แล้วก็แต่ถ้าแบบเหมือนเราเพิ่ง Super Rebirth มาเป็น Super Rebirth ขั้นแรกก็เหมือนเราจะเป็นเริ่มใหม่หมดเลย แต่ว่า ของทุกอย่างจะเหลือยังอยู่หมดนะครับก็จะเป็น เรื่องคลาสก็ยังอยู่นะครับ เป็น relic ก็ยังอยู่เนาะพวกชุดใส่ก็ยังอยู่นะครับ ไม่อยู่อย่างเดียวก็คือ stat พวก strength stamina แล้วก็เลือดนั่นเองนะครับที่ไม่อยู่แล้วนะสำหรับการ super rebirth เหมือน rebirth เลยนะครับเหมือน rebirth ปกติเลย แต่ทีนี้การคูณของเรานะครับเวลากด super rebirth มันก็จะหายไปนั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนจะ เอา spin legendary บวกออกไปนะครับสำหรับคนที่ super rebirth ไปเยอะนะครับอ่ะก็คือก่อนนี้เนี่ยมีคนสุ่มได้แค่Legend นะครับเป็นคลาส Legend เนาะอ่ะบางคนเขาก็เอาคลาสอย่างอื่นไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอันนี้มาเพื่ออะไรเนาะ <laughs> นี่นะครับขอให้จริง แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับจะมีเป็น cap super rebirth หรือว่า limit การ rebirth นั่นเองนะครับ limit การ super rebirth ตรงนี้ ตอนนี้ปลดแล้วนะครับ ก็คือไม่มี limit แล้วเนาะตอนนี้ก็บอร์ดอยู่ที่ 100 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือไม่รู้เขาทำอะไร rebirth ไปขนาดนั้นเนาะ <laughs> นี่นะครับประมาณนี้ ตอนนี้บอร์ดก็จะมีทั้งหมด 3 บอร์ดนะครับ เป็นบอร์ด super rebirth บอร์ด level แล้วก็บอร์ด strength นั่นเองนะครับ นี่เลยตรงนี้ strength ทำอะไรได้นะครับเผื่อใครสงสัยก็คือยิ่ง strength เยอะก็จะทำให้เรา skill แรงขึ้นต่อยแรงขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะเผื่อใครไม่รู้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตล่าสุดก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่ก็เหมือนจะมีอะไรมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมือนจะ ปรับเรื่อง Super Rebirth ในการคูณ stat ให้มัน balance ขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามัน balance ขึ้นยังไงนะครับ <laughs> บอสตัวนี้น่าจะสู้ยากนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวคลาสใหม่กันดีกว่านะครับ เป็นคลาส Limitless นะครับ ก็คือคลาสของพลังไซตามะนั่นเองนะครับ พลังไซตามะล่าสุดในภาคเวอร์ชัน อาจารย์วันกับอาจารย์มุรตะรวมกันเนี่ย ตอนนี้เรารู้พลังที่แท้จริงของไซตามะแล้วนะครับ ก็คือ ยิ่งคู่ต่อสู้ของไซตามะแข็งแกร่งมากเท่าไหร่นะครับไซตามะก็ยิ่งแกร่งขึ้นมากเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเก่งโคตรๆนะครับ เป็นตัว bug ของเรื่องนั่นแหละอ่ะก็ง่ายๆเลยก็เหมือนจะไม่มีใครสู้ไซตามะได้เลยนะครับ อย่าเรียกเหมือนสิ ก็ไม่มีใครสู้ได้เลย กระทั่งพระเจ้านะครับ <laughs> โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือน game pass ลดราคาจะอยู่ถึงวันที่ 8 นะครับ อ่ะ ก็น่าจะวันที่ 8 นี่นะ เออ นี่นะครับ อ่ะ ก็มาดูรีวิวคลาสกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกถ้าเราได้มาเราจะมีเป็น teleport มาให้เลยนะครับ นี่เลย แล้วก็ skill E นะครับ กดแล้วจะอมตะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นโล่รอบๆตัว อมตะน่าจะประมาณ 5-10 วิเลยนะครับ โอ้ยอมตะนานอยู่เนี่ย โอ้ นานมากนะครับ กี่วิเอ่ย ประมาณ 10 10 10ถึง15 วิเลยนะครับ นี่เลย แล้วก็ตอนนี้เพิ่ม dummy ในการ test damage ต่อ player มาแล้วนั่นเองนะครับ เห็นไหม เป็น player damage เนาะ ก่อนนี้จะไม่มีนะครับ ก่อนนี้มันจะเป็นบอกอย่างเดียวนะครับ ว่า เอ้ย ถ้าตีคน damage เราจะลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ ลดกี่เท่าอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ passive ของ skill นี้คลาสนี้นะครับ อ่ะ passive ของมันเนี่ยก็คือไม่มีนะครับ แต่เวลาเรากด G หรือกดตัวนี้นะครับ กด awake เนาะ อ่ะ เราจะได้เป็นลด damage 50%นะครับ เพิ่มอัตราคริเพิ่มขึ้น 35%เนาะ แล้วก็เพิ่ม damage อีก 40%นั่นเองนะครับ เมื่อกี้พี่ต่อยทีละประมาณ 16 เนาะ เดี๋ยวเรามาลองตีกันนะครับ เห็นไหม 23 แล้วก็ติดคริแล้วนั่นเองเนาะ นี่เลยนะครับสำหรับคลาสนี้ก็อย่างเช่นเคยนะครับพี่ก็ยังแนะนำเป็น Relic ของ Alien Eye นะครับเพราะว่าคีแม่งโคตรเยอะนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็เอาอย่างอื่นได้เนาะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนละกันเนาะ สำหรับ skill E ก็คืออมตะนะครับ skill R ก็จะเป็นการยิงลูกพลังไปแบบนี้นะครับเป็นบอลพลังเนาะแล้วก็ระเบิดรอบๆนะครับระเบิดวงกว้างมากๆนะครับสำหรับพี่คิดว่ามันกว้างมากเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราลองดูเนาะ ปุ๊บ ตูมนี่เห็นไหมโคตรกว้างนะครับ damage ก็น่าจะตามรอบวงเลยเนาะแล้วก็ skill นี้ cooldown เร็วมากนะครับนี่ เห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็กด C นะครับจะเป็นการยิงคลื่นพลังได้หรือเปล่าหรือว่าเรียกเป็น mark ได้ดี นี่นะครับชื่อ skill มันจะมีบอกอยู่เนาะ นี่นะครับก็ดูเอานะครับ skill E ก็คือ Infinity นะครับReversal Red นะครับอันนี้จะเป็นบอลระเบิดอันนี้น่าจะเป็นเลเซอร์หรือเปล่านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองยิงดูเนาะปุ๊บ เดี๋ยว skill C สิ เป็นการเรียกระเบิดมันก็เหมือน skill R นะครับแค่กดแล้วระเบิดเลยง่ายๆนะครับนี่ นี่เห็นไหม นี่เลยนะครับถ้ารวบมอนได้ก็อาจจะดีมากๆเนาะแต่ก็ไม่น่าจำเป็นสำหรับการรวบมอนเนาะวงกว้างมากๆเหมือนกันนะครับ skill สำหรับคลาสนี้มันไม่ค่อยมี skill ที่เป็นหลายๆฮิตเนาะเน้น cooldown เร็วแล้วก็ skill วงกว้างแทนนะครับ CF ก็การยิงบอลพลังนะครับเหมือนบอลกิงกิบอลจักระบอลของฟิเซอร์เลยนะครับเราไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับนี่ เป็นการปล่อยบอลพลังไปแบบนี้นั่นเองนะครับ damage ก็เยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากเลยเพราะว่า skill 200,000เลยนะครับ skill อื่นก็ยังอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆอยู่เนาะพอเป็น skill F ก็โคตรแรงนะครับนี่เลยปุ๊บเห็นไหม ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill คลาส Limitless เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนโค้ดเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ ในคอมเมนต์ให้แล้วกันนะครับโค้ดเนี่ยจะมี2โค้ดเนาะเป็น Limitless นะครับ Limitless เนี่ยจะได้เป็นคูณ XP คูณ Strength แล้วก็คูณเย็นเนี่ย2ชั่วโมงนะครับ เหมือนเขาแจกแบบไม่คิดอะไรแล้วเนาะเพราะว่าน่าจะได้จากค่าเซอร์วีไปเยอะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนี้นะครับสวัสดีนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ